สวัสดีจ้ะพี่น้อง มาเด้อค่ะมื้อนี้ กินปอเปี๊ยะทอดกันจักมื้อแน่ ไปกินของเขามันก็บ่ได้ดังใจเนาะ เฮ็ดกินเอง น้ำจิ้มเฮ็ดเอง คิดพ้อตอนเฮาไปซื้ออยู่เมืองอุบลมากินนะคะ นี่ก็เลยนึกอยาก ห่อแล้วเรียบร้อย ทอดแล้วใหม่ๆ พี่น้องจ๋า น้ำจิ้มแม่น้อยใส่น้ำตาล ใส่น้ำเปล่า ใส่น้ำปลา แล้วก็รสดีนิดหน่อยให้ออกหวาน แล้วก็มีเค็มปลาแรม แล้วก็ใส่ถั่ว แล้วก็ใส่พริกหั่นเนาะค่ะ ถ้าไผบ่มักพริกหั่นก็สิโขลกใส่ก็ได้ แม่น้อยใส่พริกหั่นเพื่อเฮาอยากกินให้มันเผ็ด ให้มันเป็นลูกโดดนะคะ บ่เว้าหลายยายห่างค่ะ จวดจาดฟาดไปเลยค่ะ หิวแล้วนะจ๊ะ ฮ้อนๆ เลย อายออกห่วยๆ เลยพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ บ่ทันได้กล้ายำแข้ว ผ่ามาใหม่ บุญผลาสันวาสนาผู้ข้า ปากหายเกือบสนิท เหงือกเสือกมาบวมต่ออีก เออ เอาตั้งแต่ผ่าแข้วมานี่ มึงเด้อว่า อุ้ย ฮ้อนพี่น้อง ฮ้อน ฮ้อน ควันไวๆ เลย เด็กน้อยปิดเทอมแล้ว เงียบกริบเลยหน้าบ้าน กินปอเปี๊ยะ ปอเปี๊ยะเวียดนามเนาะ เพิ่นเอิ้น มันต้องมีผักติ้ว ผักอีเลิศ ผักติ้ว ผักอีเลิศ ผักหอมเปรย์ ผักชี ห่อ ขออภัยเถอะ ฮ้อนคัก ลวกฮอดปาก ลวกฮอดลิ้น เข้าบ่มุม ได้ผักใส่ดับความฮ้อน พ่อใหญ่ตกใจเสียงข่อยฮ้องหั่น ย่างมาส่องเบิ่ง จะถ่ายคลิปบ่ <laughs> มันฮ้อน แต่ว่ามันยังแซ่บได้เนาะ กินฮ้อนๆ นะ กินผักยำครั้งนี้บ่ถนัดพี่น้อง แหนมเนืองเนี่ย แหนมเนือง บ่เปียะเวียด ความเด็ดมันอยู่นำน้ำจิ้ม ใส่น่ะ อย่าไปใส่ซอสนั่นซอสนี่ อย่า ใส่แค่รสดีนิดหน่อยพอ ความแซ่บมันอยู่ในน้ำจิ้มจ้ะ ถ้าเฮาจะใส่เค็มไป เวลาเฮามากินกับน้ำจิ้ม บ่เข้ากัน ตักให้ถึกลูกโดด ลางหม่องก็เริ่มเฮ็ดนาแล้วเนาะ เริ่มดำละ ลางหม่องก็ยังบ่ได้ตีงเคียงบ่มีน้ำ แม่น้อยเบิ่งข่าว เขาว่าอินเดียกับบังคลาเทศบ่ น้ำท่วมน่ะ ที่ว่าคนตายหลายหลาย ห่วย ตอนที่เขาลงข่าวว่า 50 แต่ว่าแม่น้อยว่ามันหลายกว่าหั้น มันพัดไปนำน้ำเนาะ เริ่มข้าว ให้ได้ถั่ว ให้ได้บักพริก โอ๊ย จวด แม่นถั่วแท้ ถั่วขั่วใหม่ๆ ถั่วบ้านนอกเฮาขั่ว สมัยตะกี้เนาะ อยู่บ้านเฮา ถั่วดินใหม่ๆ ขั่วปอกเปลือก หอม ห่อเผื่อพ่อใหญ่นำ พ่อใหญ่กินบ่ใส่น้ำจิ้ม ลาวบ่มัก น้ำจิ้มไก่ลาวก็บ่ค่อยกิน เที่ยวที่แล้วแม่น้อยทอดให้ 10 ชิ้น ซ้ำนี่หมด กินแต่ปอเปี๊ยะ ผักบ่กิน น้ำจิ้มบ่กิน มื้อนี้ห่อใส่ถุงไว้ให้11ชิ้น แม่น้อยก็มาทอดของเจ้าของ จักชิ้น 8ชิ้น มื้อแลงฉันจะทอดให้เพิ่น ทอดให้กินใหม่ๆ แบบว่า เรากินผักแกล้มคือเฮาบ่เป็น พ่อใหญ่ ลูกโดด คันใส่ในปอเปี๊ยะจั่งซี้กิน ใส่อัน หยังวะ ถั่วงอก แถมลูกโดด มีปอเปี๊ยะเวียดนามแล้วต้องมี แหนมคุกเนาะ ปอเปี๊ยะเวียดนาม แหนมคุก ข้าวเกรียบปากหม้อ แล้วก็สาคูไส้หมู ส่วนมากเราจะเห็นขายอยู่นำกัน แบ่งก่อนคำใหญ่ สิได้น้ำจิ้มเยอะๆ สะระแหน่อยากแก่ไปพี่น้อง มันอยากขม สะออนซุมเขาเจ้าได้เมือเมืองไทยกัน สนามบินวุ่นวายขนาดอารันดา มื้อนั้นน้องคนไทยเขากลับเขาไทย เขาอ่อนสดป๊าด ยุ่งยางยุ่งยางยุ่งยางเนาะผู้ใดก็อยากไป <laughs> เก็บกดอัดอั้นมาโดนเนาะตั้งแต่โควิดเนาะ แต่ว่าไปแล้วสิง่ายขึ้นแน่แล้วล่ะ เพราะว่าเริ่มยกหยังก่อน ยกเลิกถอดหน้ากากแล้วเนาะ เอ้อ เว้าผิด อนุญาตให้ถอดหน้ากากได้แล้ว ว่าวันที่ 1 กรกฎาคม แต่บางคนก็ต้องใส่คือเก่าล่ะ เพราะว่าคันอยู่เมืองใหม่ๆ เมืองใหญ่ๆ อย่างกรุงเทพฯ จั่งซี้ก็ เขาเอิ้นหยังพี่น้อง ฝุ่นน่ะ ฝุ่นมันหลาย บางคนก็ใส่จนชินแล้ว เป็นส่วนหนึ่งของอวัยวะของร่างกายแล้วเนาะ ถ้าคนไทยไปเมืองไทยหลาย มันก็บ่งบอกถึงเศรษฐกิจเฮาก็สิดีขึ้น บ่แต่คนไทยหรอกค่ะ คนต่างชาติถ้าเขาไปเมืองไทยหลาย เศรษฐกิจก็จะดีขึ้น มันมีการจับจ่ายใช้สอย มีการท่องเที่ยว มันก็เป็นกระจายไปทั่วประเทศเนาะ แต่ว่าคันไปแล้ว ค่าโรงแรม ค่าอิหยังต่างๆ สูงเกินไป เขาก็บ่อยากไป เขาเที่ยวในยุโรปมันถูกกว่า เที่ยวในยุโรปเนี่ยเขาซื้อแบบแพ็กเกจ <coughs> ถูกคัก เอาละ ไปแล้วจ้า ดูแลใจจ้า รักนะ จุ๊บจุ๊บ